พามาทำความรู้จักกุนซือใหม่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย Futoshi Ikeda อดีตกุนซือระดับโลกจากญี่ปุ่นผู้ที่เข้ามาพัฒนาชบาแก้ว สู่ความสำเร็จครั้งใหม่ Ikeda อดีตนักฟุตบอลกองหลัง เริ่มต้นเส้นทางการเป็นโค้ชด้วยการพัฒนานักเตะเยาวชนที่มีวินัยและระบบแข็งแกร่ง จนก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และในปี สองพันสิบแปด เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาทีมญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ คว้าแชมป์โลกฟีฟ่า Women World Cup ที่ประเทศฝรั่งเศส
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในปี สองพันสิบเก้า เขายังพาทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น ยู สิบเก้า คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี Women Championship ที่ประเทศไทยครับ นับเป็นการตอกย้ำความสำเร็จในฐานะกุนซือที่เชี่ยวชาญด้านการสร้างทีมเยาวชน ด้วยสไตล์การทำทีมที่เน้นการเล่นแบบมีระบบเทคนิคสูงและทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง Futoshi Ikeda มาพร้อมความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในเวทีระดับสากล มาร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทัพชบาแก้วกับเส้นทางใหม่ในครั้งนี้